อยากย้อนเวลา
ย้อนเวลา
ให้เรากลับมาเริ่มต้นใหม่ แต่ถึงยังไง ก็คงเปลี่ยนใจ
ก็ยัง
เธอไม่ได้ บ่อยครั้งที่ฉันยังคงรู้สึก ลึกๆลงไป ข้างในหัวใจ
คงอยู่เคียงข้างกายสุดท้ายสัมพันธ์นี้ เพียงแค่ในฝัน
ปล่อยให้ฉันนอนหลับตา
ก็ยังดีกว่ารู้ว่าเธอไม่รักกันแต่โกหกตัวเองอยู่ในความฝัน ที่ฉันไม่ต้องการตื่น
จะยอมเป็นเจ้าชายนิทรา แล้วใช้เวลาที่ยังมีทั้งคืน แต่หากว่าฝันไม่ยอมตื่นให้รักเรายังยืนอยู่ในฝัน
นานๆเจ้าชายนิทรา สมมติเอาเองว่าเรายังรักกัน
หยุดเวลาเอาไว้ชั่วนิรันดร์ อย่าให้ฉัน ได้
หลับเลย
ตื่น สวัสดีครับ ไปแล้ว
สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายนะครับ ไว้โอกาสหน้า เราจะมาเจอกันใหม่ โอ้โหโอ้โหไม่ได้ไล่อ่านเม้นเลย คืนนี้นอนฝันร้ายแล้ว
อ่า คืนนี้ฝันร้าย
ฟังเพลินมากจริงเหรอครูคือครูพูดจริงมั้ยน่ะ
ครูอะไรอ่ะ
ครูต้นไผ่
อ๋อเหรอ
ฟังเพลินมาก
ครูเขาก็อวยไปงั้นแหละ ครูเขาไม่บอกหรอกโอ้โหมึงร้องอะไรมาไม่เพราะเลย ไม่มีหรอก
นอนได้แล้วจริง นอนได้แล้วบ๊ายบายนะครับทุกคน
นอนได้แล้วเดี๋ยวคืนนี้ไม่สบาย
โอ้ยนี่นี่กีตาร์เสียงจึงมาก โอ้ย
โอ้แน่นอนอยู่แล้วโอ้โห
โอ้ยทำไม
ซื้อเดี๋ยวไปซื้ออีกสองแสนอะซื้ออีก
เดี๋ยวทุกคนบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย